บ่าวสาวเมืองเหนือ 7 คู่รักดารา เข้าพิธีวิวาห์สไตล์ล้านนา บ่าวสาวสไตล์ล้านนา 7 คู่รักดารา เข้าพิธีหมั้น พิธีแต่งงานแบบล้านนาสำหรับชาวเหนือ การจัดงานก็ยิ่งใหญ่อลังการสมเป็นเขยและสะใภ้เมืองเหนือ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า 1. หมากคิม ชื่นมื่นหัวใจสไตล์ล้านนาสำหรับคู่รักที่เพิ่งเข้าสู่พิธีงานหมั้นไปด้วยกันหมาดๆสำหรับคู่พระเอกนางเอกหมากปริญและคิมเบอร์รี่ ที่ทั้งสองก็มีโมเมนต์สวีทหวานมาให้เห็นแต่ไหนแต่ไรจนกระทั่งคบหากันเข้าปีที่ 8 ในที่สุด ข่าวดีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงวันนี้หนุ่มหมากได้คุกเข่าขอสาวคิมแต่งงานหลังจากนั้นก็ได้ฤกษ์งามยามดี วันที่ 26 สิงหาคม นิมิตหมายอันดีที่ทั้งสองจะได้ลงหลักในชีวิตจัดพิธีหมั้นสวยๆ โดยหมากและคิมได้จัดพิธีหมั้นผูกข้อมือสไตล์ล้านนา ที่บ้านหลังงามที่ทั้งคู่ตั้งใจจะใช้เป็นเรือนหอด้วยกัน ยังถือโอกาสทำบุญบวงสรวงบ้านใหม่ไปพร้อมๆกันด้วย ส่วนชุดนั้นมาสไตล์ของชาวเหนือ ทั่วทั้งงานเต็มอิ่มอวบอวลไปด้วยความรักมากมาย 2. โกสินทร์ออย งดงามตระการตายิ่งใหญ่อลังการสำหรับนักแสดงหนุ่มโกสินทร์ที่ได้ควงแฟนสาวนอกวงการอย่างสาวออยธัญพัฒน์ที่ได้เข้าพิธีวิวาห์ในบรรยากาศล้านนาณบ้านม่อนฝ้าย จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยบรรยากาศในงานแขกทุกคนนั้นจะใส่ชุดพื้นเมืองของล้านนา พิธีการขบวนแห่ขันหมาก พิธีบายศรีสู่ขวัญ และเลี้ยงขันโตกพร้อมกับการแสดงรำและดนตรีพื้นเมือง ได้กลิ่นอายของความเป็นเมืองเหนืออย่างแท้จริง 3. เป๊กนิว เรียบง่ายไม่หวือหวาแต่เป็นงานสไตล์ล้านนาที่น่ารักเป็นอย่างมากสำหรับคู่สามีภรรยา เป๊กเปรมณัชกับนักร้องสาวนิวนภัสสรที่งานแต่งของทั้งสองเรียกได้ว่าเป็นที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก พอได้แต่งกันแบบกลางทุ่งนาเขียวขจีรับสายลมหนาวอีกด้วย จัดขึ้นบริเวณสะพานฮอมฮักแบนนิวฟิลกูดสะพานไม้ไผ่กลางทุ่งเขียวขจีโอบล้อมด้วยธรรมชาติความเขียวขจีที่ตำบลบ้านโป่ง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จัดงานแบบเรียบง่าย เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติ ทั้งยังเป็นงานที่ประหยัดงบมากอีกด้วย 4. น็อตแจ นอบอุ่นสไตล์ล้านนาสำหรับงานวิวาห์ของหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ที่ได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการอย่างแจนนพลักษ์ที่โรงแรม10แสน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนพี่น้องและคนครอบครัวต่างพากันยิ้มแย้มแก้มปีเป็นบ้านเกิดของสาวแจนเอง โดยบรรยากาศภายในงานเรียบง่าย ชุดขาวครีมพร้อมเครื่องประดับแบบชาวเหนือแท้ๆ สดใสเข้ากับบ่าวสาวเป็นอย่างมาก 5. แอนเนเทศต่อกันที่สาวสวยลูกครึ่ง อดีตนักแสดงช่อง 3 ที่ได้จูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์แบบล้านนา ที่โรงแรมดาราเทวี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการ มีขี่ช้างขี่ม้าทำพิธีด้วยกัน เจ้าสาวก็มาในชุดไทย สีชมพู สวยหวาน ออร่าเปล่งประกายเป็นอย่างมาก 6. กระแตหลุย หรูหราสมฐานะสำหรับพิธีงานมั่นของดาราสาว กระแตสุภักษร และแฟนหนุ่มหลุยอาทิตย์ที่โรงแรมดาราเทวี จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2558 เนื่องจากสาวกระแตเป็นคนเชียงใหม่มาโดยแต่กำเนิด ทำให้เวลาใส่ชุดเจ้าสาวดูออกมางดงามจับใจ สไตล์งานแต่งของความเป็นล้านนาแท้ๆ มีการนำช้างและรถม้าประดับดอกไม้มาร่วมในงานด้วย อลังการสมคำร่ำลือจริงๆ 7. แพนเค้กหมี เป็นคู่ที่หลายๆคนอยากเห็นพิธีมั่นกันมากที่สุด สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจกับพี่หมีหรือสารวัตรหมี ที่ได้ถือฤกษ์งามยามดี เข้าพิธีหวานสุดชื่นมื่นไปแล้วเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ล่าสุดพิธีแต่งงานแบบล้านนา ที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย มีเพื่อนพี่น้องในวงการและนอกวงการ มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความอบอุ่นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว